สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู
เรามา เที่ยวที่ไหนกันคะ
สวนสัตว์เขาเขียวสวนสัตว์เขาเขีย่
ใช
ว
ค่ะ เรามากันแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
อันนี้มันคือแม่ตัวอะไรตัวนี้อ่ะ
อันนี้คือละมั่งนะคะ
ใช่ อันนี้คือละมั่ง
อันนี้คือละมั่งนะคะ มีคนรีวิวคนใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่าพี่อะไรคะ
อินดี้
เอ้เฮ้บายก่อน
เอา
เอาอีกเอาอีกอ่ะ
แต่ว่าตัวละมั่งมัน
อันนี้ตัวอันนี้เราเคยมาเปล่าพี่ทอม อันใหม่เหรอ
ทางรถไปเดียวกันนะ
นู่นนะฮิปโป
ไม่มองไม่เห็น
นู่นไปดูตรงนู้นก็ได้ไปดูฮิปโปเดินลงมา
นั่นไงปอมันกินนะ
เดี๋ยวไม่ใช่คนละที่แล้วป๊าอันนี้เหมือนเขาทำใหม่
เอ้าเหรอ ว้าว
แต่เราตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฮิปโปนะคะป๊าดูเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยปะตามแม่มาเร็วจางทางนี้เร็ว ให้ฮิปโปกันเร็ว ค่อยๆเดินนะคะ ลูกเขาบอกว่าห้ามวิ่งนะลูกระวังพื้นลื่น <laughs> ดูเสียง
แม่ครับมันนอนหลับปุ๋ยเลย
โอ้ดูดิตัวนี้ดิอืดเลยอ่ะพี่ดีดูดิ ใช่ อ่ะ ป๊าป๊า มันชอบกินแต่แครอทอ่ะ
เอ้าเลือกกินด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวนะแม่ ชอบกินแครอท
ก็ชอบกินอันนี้
อันนี้ฝักอันนี้
มันเลือกด้วยเหรอจะบอกมันดี
ให้มันปล่อยมันก่อนเออปล่อยเก่งมาก
เย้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 แม่ก็ไม่ได้ไปให้ตัวนั้น
พี่ดีมาตรงนี้ลูกมันไม่กินแล้วนะนี่ตัวนี้ที่มันยืนแสดงว่ามันอยากกินให้มันเลยพี่ดีให้มันเลยค่ะ
ไม่เห็นเอามาเอามา
อ่ะ
มาปิโต
ไป อาจารย์ให้มันหน่อยเหรอลูกอ่ะอยากให้มันหน่อย มันยังกินอยู่เลยโอ้โห อ่ะพี่ดีให้ปะเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นต่อปะ
แม่อยากให้ตัวอื่น
ไป
ตัวแม่ยอมนะ
พี่ดีพี่จางโยน
พิว
เออ
ไปไม่กินด้วย
เห็นไหม โอ้โหกินคำมันกลืนไปเลยอ่ะป๊าป๊าดูดิ เมื่อกี้มันกลืนเข้าไปเลยอ่ะเนี่ยป๊าป๊าดูนะ อ่ะ ป๊าป๊าดูนะมันกลืนเข้าไปเลยอ่ะดูดิ ปึ๊บ
โอ้คำเดียว
โอ้ โห
นะครับให้อาหารนกกระจอกเทศ
ไปดิไปไป โอ้ กวนน้ำลายมาเหรอลูก ไปให้ตรงนู้นก็ได้ไปลูกไป ท่านไม่มองกล้องเลยอ่ะ มาดิให้ดิมาเดี๋ยวแม่เรียกให้มา มาแล้วมาแล้ว
กินไหมอียาอุ้ย
มาแล้วเร็วเร็วตัวใหญ่ กลัวมาเร็วมา
อ่ะ
พี่ดีมาพี่ดีมาแล้วนี่ พี่จางมา ฮานะจางมานี่เร็วมานี่แล้วเร็ว
กล้วยกล้วย
อะไรแม่
กล้วย แล้วก็บนนี้ดำไปหมด
หนูใส่รองเท้าดิ ใส่รองเท้าดิ
แม่ดูมันสิดำไปหมดเลยอ่ะ
อ่ะให้เลยให้เลยยื่นใกล้ๆยื่นใกล้ๆอ่ะ อันนี้จางกล้วยฮะ ฝัก ดึงไปดึงไปเลยดึงไปเลยมันไม่ทำอะไรอ่ะเนี่ย นี่มามามา
ผักเยอะ
นี่ไงมาอ่ะพี่จี้พี่จางให้เร็วยื่นเร็ว
แม่ครับ
ไม่ต้องฉีกฉีกทำไม เอา
แม่อย่างนี้ให้มันแม่อย่างนี้ให้มันแม่ชี้อย่างนี้ให้มัน แม่ให้อย่างนี้ให้มัน
มันเล็กไปป่ะอ่ะ <laughs> เก่งมากอ่ะ
แม่ยังไงยังไง
อืม อ่ะให้เลย อ่ะ ไป
มันก็ไม่หิวอะไร
ยังไม่กลับนี่ไงเดี๋ยวไปดูแรด ว้าวแล้วมันแรดเหรอหน้าทำไมมันตัวมันใหญ่อย่างนั้น มันขุด นี่มันหลบอยู่ข้างในไงลูก นี่ตัวผู้
เตอร์เห็นไหมตัวอะไรอ่ะ
ม้าลาย ไหนดูตูดมันดิ ดูตูดมันดิ อันนี้ม้าลายอะไรเขาเขียนนะ เวอร์เซลเหรอเมื่อกี้ เราไม่ได้เอาอะไรมาให้มันกินเลยอะเนาะ เขามีอะไรขายอยู่ไหมดูดิปะ
ถ่ายรูปตัวนะแต่ไม่กัดไม่กัดหรอกลูกเขานอนอยู่
พี่ที่ลงมาลงมา ให้น้องถ่ายรูปก่อนน้องถ่ายรูปก่อนไป น้องถ่ายรูปก่อน
โอ้นอนสบายเลย
ขึ้นไป
วันนี้เรามาไม่เจอนี่นานี่เต็มเลย
ขึ้นรถไป
ไม่ขึ้นรถ
ระวังเปียกอะลูกอาจารย์ขับรถไปเหยียบเร็ว
ไหนพี่ที่ใส่อาหารไปดิ
นั่งให้ดีนั่งให้ดีเอออาจารย์พี่ที่ใส่เกียร์ป่ะน้องเหยียบเหยียบ
แล้วจะใส่เกียร์เอง
สาวซิ่งอะสาวซิ่งอะตอนนี้
ไหนจ้างโอ้โหโอ้โหเหยียบด้วยโอ้โห
โอ้เป็นไงโอ้โหขาก็สั้น
อยากขับรถมานาน
ขาก็สั้นอ่ะพี่ไป
แม่จะดึงไหมเนี่ย
จะกินนิ่มนวลอ๋อไม่ดึงครับ กินนิ่มนวลทุกตัวนะครับ
จังมา มาเร็วมาลูกมา
ไม่ต้องกลัวน้องครับสิงโตกินอาหารไม่ทำ
เดินเข้าไปป้อนได้เลยครับตัวไหนก็ได้ครับ
ให้แม่ก่อน
อะไรเหรอ
เอาตัวไหนตัวกลางชื่อเจ้าเมฆตัวซ้ายสุดเจ้ามอมนะเจ้า
ตัวไหนตัวไหน เห็นไหมกินน่ารักด้วยเห็นไหมลูกค่อยๆกินเห็นไหมลูกโอ้ยเห็นไหม
ป้อนเลยเจ้ามอมครับ ตัวนั้นชื่อเจ้ามอม
ขึ้นหน่อยดิลูก
ลูกๆก็จะมีเมฆไม้มอมแมมนะครับมีทั้งหมด้4ตัว
โอ เห็นไหม
หน้ามองกล้อง
อ๋อจำได้ครับผมเลี้ยงทุกวันก็ต้องจำได้ครับ
ป่า กินหมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
ถึงไหมลูก เนี่ยตัวนี้ตัวเนี้ยถึงตัวใหญ่ รอก่อนรอก่อน
ตัวมันเริ่มเลยโอ้โหจางตัวใหญ่ด้วย
อาจารย์อะ อาจารย์เข้าไปเลย
โอ้จางเก่งเลยกล้าเว้ย
แม่เขาจมูกอะ ทำไมปากกว้างจังเลย
มันมีขี้มูกด้วยอะลูก
ตามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันต้องให้
เสียงดังเสียงดัง
เล็บจมูกมันชุ่มชื้นอยู่อะ
มันเมื่อยปะขนาดมันเอาคาง ไอ้คางเกยไอ้นี่ไว้เลยอาจารย์ให้แล้วลูกปะ ของแม่จะหมดแล้วนะคะต้องตะแคงตะแคงให้ตรงนี้ตะแคงให้
ดีไม่ให้อ่ะ ไม่ต้องกลัวเนี่ยอาจารย์จังยังให้เลย
เก่งมากเก่งมาก
อาจารย์ชัยโยดิ
ชโย ฝนจะตกแล้วลูก ไม่ต้องกลัวลูก นกกระจอกเทศเมื่อกี้เนี่ยที่เราให้อาหารมันกลืนลงไปเลยใช่ไหม
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะพากันไปดูช้างนะคะใช่ไหมคะพี่ดี้
แม่ลอง
ภาษาอังกฤษว่าไง อีแล้วอะไร
เอาฟันช้าง
โอเคไป เดินริมๆลูกไปเดิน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 ไปเดี๋ยวแม่ไปดูอาหารก่อนมีอาหารสัตว์หรือเปล่าเดินตรงไปตรงนี้ลูก เดี๋ยวรถมาเดินริมๆไปเดินริมๆดูดฝุ่นอยู่ลูก อันนี้เปิดใหม่นะคะเรื่องElephant Learning Station นะคะเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับช้างนะคะคราวที่แล้วมายังไม่มีตอนนี้มาใหม่แล้วมาดูปะพี่ดีพี่แจงมา ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ปะลูกปะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าไว้
ไม่ต้อง ถามกันแล้วคุณป้า มีแค่นี้ลูกมีช้างเฉยๆ ช้างตัวใหญ่ มีช้างว่ายน้ำป่ะป๊า ข้างล่างเขา เดี๋ยวตอนเที่ยงมาใหม่ป่ะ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 ชวน ช้างเลยใกล้ได้ลูกมันไม่ทำอะไรช้างน่ารัก
ร้องเพลงหน่อยสิ ร้องเพลงเอารางวัลหน่อยแล้วร้องเพลงเอาทิปหน่อยร้องเพลงเอาตังค์ไปซื้อขนมกินแล้ว เอาก็ดีป่ะ เขาจะได้ให้รางวัลแล้ว ให้ทิปแล้วให้ตังค์ไว้ซื้อขนมกินแล้วเอาสายมาให้ดูได้แล้วสายหัวด้วย เออน้องจะได้ให้รางวัลน้องให้ตังค์ไว้ซื้อขนมครับสวัสดีจ้าเขาให้รางวัลเข้ามาเลยครับน้องให้รางวัลแล้ว จัด แล้วเฮ้ย รางวัลแล้ว
<laughs>